นี่เป็นจุดสุดท้ายสำหรับการ ส่งปุ๋ยในวันนี้นะครับเจ้าที่3เนาะกับการส่งปุ๋ยที่กำแพงเพชรครับเป็นเจ้าสุดท้ายสำหรับเจ้านี้ก็ ครบ3เดือนเหมือนกันก็สั่งปุ๋ยดูแลทั้งปีมา เราถึงได้เดินทางมาส่งแล้วก็มาเยี่ยมแปลงด้วยนะครับในการปลูกก็ปลูกใน สภาพอย่างนี้นะฮะอันนี้คือครบ3เดือนเรียบร้อยแล้ว ให้ความรู้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ ปลูกใหม่นะครับ เรื่องของการ ไว้โคนนะฮะอย่างเจ้านี้นะครับคือการไว้ถูกต้องคือในการไว้โคนต้องให้โคนตั้งอยู่เหนือดินอย่างนี้นะครับที่ มันจะมี2ส่วนคือส่วนบนดินแล้วก็ส่วนใต้ดินส่วนใต้ดินจะให้มันเป็นระบบรากทั้งหมด นะครับส่วนของบนดินก็จะให้เป็นระบบต้นทั้งหมด เนาะ มันมี2ส่วนนะครับคือส่วนบนดินกับส่วนใต้ดินฉะนั้น ในการไว้โคนหรือการไว้ระดับของโคนก็คือให้ส่วนดินลงสู่ส่วนดินก็คือระบบรากลงดินแล้วส่วนลำต้นเนี่ยที่อยู่ส่วนบนดินก็คือต้องให้สู่อยู่ส่วนบนดินแล้วจะทำให้การเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากนะครับ เนี่ยอย่างเจ้าเนี่ยไว้ ตัวนี้คือเริ่มแห้งแล้วก็สามารถดึงออกได้ นะครับสามารถดึงออกได้สำหรับตัวของ การไว้โคนอ่ะดูต้นต่อไปครับ นะฮะลักษณะการไว้โคนจะให้โคนที่ ตั้งอยู่บนดินตลอดนะเพราะว่าเวลาใบนี้แก่มันก็จะสามารถที่จะหลุดร่วงออกไปได้ทันทีเลย เนี่ย เนาะ สำหรับการไว้โคนก็ ให้เทคนิคกันนิดนึง สำหรับผู้ที่ปลูกใหม่ที่ยังไม่มีความเข้าใจว่าเฮ้ยต้องมีดินเยอะๆแล้วกลบไว้แล้วมันเจริญเติบโตได้ไม่จริงนะครับอินทผลัมเป็นพืชรากอากาศเขาจำเป็น ต้องให้อากาศได้ถึงรากเขาแต่อย่าไว้จนสูงจนไม่กลบโคนเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับอย่างนั้นก็ จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เนาะ สำหรับการเดินทางในทริปนี้ กับการ ส่งปุ๋ยและการเยี่ยมชมแปลงก็น่าจะสิ้นสุดที่แปลงนี้เสร็จแล้วผมก็คงต้องเดินทางกลับอีสาน ต่อนะครับสำหรับ เกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทยสุดท้ายทิ้งท้ายกันที่อินทผลัมพร้อมเมล็ด ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ